มาดูเขาเกี่ยวข้าวสาลี เป็นก้อนๆ เขาอัดเอาไปให้วัว ให้สัตว์ ให้วัว ให้แพะ รถเกี่ยวเขาจะปล่อยมาแบบไม่บดละเอียด ถ้าเขาไม่อัดก้อนเขาก็จะบดละเอียด เป็นแถวเลย ปีนี้รัสเซียตอนใต้ฝนไม่ค่อยตก ข้าวสาลี เม็ดผอมไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ เพราะไม่ได้น้ำ มาดูฟาง มาดูฟางกันเรา <laughs> มันจะมีแบบอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม แล้วก็อัดแบบกลม แต่อันนี้เครื่องเขาอัดแบบก้อนสี่เหลี่ยม เขาก็จะมีเชือกรัดตรงกลางสองเส้น ถ้าตอนเยอะๆ นี่เขาก็จะขายประมาณ 100 150 แต่ถ้าช่วงหิมะมาอย่างเงี้ย เขาก็จะขายประมาณ 200 เป็นแถวเลย เหมือนบ้านเราเน่ะเนาะ เวลารถเกี่ยวเขาเกี่ยวฟางมันก็จะเป็นแถวอย่างนี้ เกี่ยวไปเกี่ยวกลับเหมือนกัน แต่รถเกี่ยว เมืองหนาวเขาจะคันใหญ่กว่าบ้านเรา จุ ข้าวได้เยอะ